วันนี้มาวัดทุ่งเศรษฐี มากับภูมิใจ มาภูมิใจมา เดินมา
ดูใส่ข้อหนึ่ง
มาวัดทุ่งเศรษฐีนะครับ มากับแม่แล้วก็น้า มีไอติม น้องไอติม แล้วก็ ภูมิใจ เราก็ต้องล้างมือก่อน
เก็บลง เออ
เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งที่พักกันเลยครับผม ที่พักนะครับ มานี่ก็สิเห็นเป็นประตูครับ ประตูเป็นแบบ ธรรมชาติครับ แล้วก็จะมีโคมไฟสวยๆไฟข้างหน้าครับผม มาทางนี้ก็จะมี อันนี้ห้องพักในราคาที่เป็นจองให้ผมเนาะครับ ในราคาที่ พันหนึ่งครับผมนี่ครับได้ประมาณนี้ครับ ก็จะมีตู้เย็นเนาะเข้ามาอีกก็จะไม่เห็นตู้เย็นเนาะครับเนาะแต่กล้องที่ดีๆนะ ตู้เย็นแล้วก็ มีพวกกาน้ำร้อนที่นอนกับประมาณนี้เนาะครับเนาะที่นอน อันนี้เป็นเสริม ลูกมานำครับ เสริมมาให้อันนี้ก็เป็นที่นอนครับ แล้วก็จะมีพวกลิ้นชักเก็บของโทรศัพท์ มี ไฟครับผม มีไฟ ไฟไว้ เสียบ ชาร์จแบต โทรศัพท์ตามสะดวกครับ แล้วก็มีแอร์มีโคมไฟให้มีอันเดียวเด้อครับเด้อ ความสว่างกะสลัวสลัวครับได้บรรยากาศครับ ไปเบิ่งข้างนอกครับ ก็จะมีระเบียงหรือว่าศาลาการประเรียนนั่นเองครับ ไปเบิ่งครับ ไปเลยอย่างไปนี่ก็จะเห็นโคมไฟครับ โคมไฟ นี่ครับ ตรงนี้คือเปิด เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ สวิตช์ แล้วก็จะมีโคมให้พร้อมผู้ใดอยาก กางร่ม ผมใหญ่ครับสำหรับดื่ม มีโต๊ะให้พร้อมครับสำหรับนั่งแต่ว่าผมบ่ค่อยนั่งดอกมันร้อน เดี๋ยวก็กลับแล้วครับซ้ำนี้เอาซ้ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศข้างหลัง ถามว่างามบ่เบิ่งเอาครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อนี่ครับ เห็นภูเขาครับบรรยากาศไทยบรรยากาศข้างหลัง ข้างล่างก็สิเป็นตรงหน้าครับ ถ่ายถ่ายข้างหลัง แล้วก็มี มาให้ขี่ฟรีนำครับ อยู่หลังตรงนั้นครับ อ่า เดี๋ยวเสียลูกศร ตอนนี้ฮ้อนมากฮ้อน ถ่ายบรรยากาศถ่ายไปเรื่อยๆ แล้วก็สิมีไอ้ตรง จุดพักเต็นท์ผู้ใดอยากได้บรรยากาศพักเต็นท์ก็สิมีครับอีกมุมหนึ่งครับ นี่คือเต็นท์นะฮะ นี่สำหรับใครที่ชอบเป็นเต็นท์สีขาวๆพูดไกลๆคนละครับ มองนี้มองพักอ่ะ สามซุ่มเนี่ยสามบานสามหลังเนี่ยก็สิมีห้องน้ำร่วมให้อยู่ครับนี่ครับแบบนี้ครับ ก็ พอดีผมมาทีมเป็นทีมสามหลังครับ บริใส่กับไผเลยใส่แต่ซุ่มเดียว นะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมขอจบคลิป